ร้อยดับไฟ
ครับ
ไข่เจียวเดี๋ยว
นี่ลาบปูครับ นี่ลาบปลา และ นี่ก็ลาบเป็ดนะครับ นี่ปลาปลานึ่งนะครับ
ปลานึ่งนะคะ
อันนี้ชุดเท่าไหร่ครับ สวัสดีครับ พบกับเราพาพุงตะลอนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารแวะถัวอ่างห้วยยางนะครับ ที่โคราชนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ชิมอาหารกันครับ ว่าอร่อยไหม แต่ร้านนี้ ราคาอาหารเนี่ยสี่สิบบาททุกอย่างนะครับ น่าสนใจมากครับ บรรยากาศภายในร้านก็ประมาณนี้ครับ ร่มรื่นดี ร้านอาหารก็จัดง่ายๆ ออกแนวพื้นบ้าน ไม่หวือหวา เน้นความอร่อยนะครับ ร้านนี้ ที่สำคัญกับข้าว ราคาจานละ สี่สิบบาททั้งหมดนะครับ รายการอาหารของทางร้านพร้อมราคา ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ เบอร์โทรที่ร้าน ศูนย์หกสี่ หนึ่งแปดสอง เจ็ดสี่สองห้า ปลาช่อนแป๊ะซะ ตัวใหญ่มาก
จะสั่งแต่ไข่เจียวอยู่แกกำลัง ถ่ายรูป อ่าเดี๋ยว
อันนี้ลาบปูใช่ไหมครับ
นี่ลาปูนี่ลาปลานี่ลาเป็ด
ครับ
ไข่เจียวเดี๋ยว
นี่ลาบปูครับ นี่ลาบปลา และ นี่ก็ลาบเป็ดนะครับ
อันนี้ไข่เจียวคาราบาวอ่ะ
นี่ครับ ไข่เจียวคาราบาวครับ และนี่เป็นชุด
สะเดาน้ำปลาหวาน
สะเดาน้ำปลาหวานนะครับ
ด้านบนทอนทอนสามสิบห้าค่ะ
ชุดนี้แหละครับสี่
สี่สิบหมด
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาททุกอย่างนะครับ
ค่ะสี่สิบบาท ตอนสี่สิบห้านะ ตอนเท่าไหร่
สามสิบห้า สามสิบห้า
ทุกอย่างสี่สิบบาทนะคะ
ครับ
ปลาช่อนนึ่งปลาช่อนแป๊ะตะปลาช่อน
ปลานึ่ง ยกเว้นปลานึ่ง
ผักนี่แหละครับ
ผักกินกับผักค่ะ
กินกะลาบ
ผักกินกับลาบใช่ไหม อันนี้เป็นชุดนี้ฟรีใช่ไหมครับ
ฟรีค่ะผักฟรี
ผักผักคู่กะลาบนะคะ
ของผมเดี๋ยวเอาไข่เจียวคาราบาวเนาะ แล้วก็ ขาหมู
ค่ะ
แล้วก็ ได้ครับ
แล้วจะไปถ่ายเลยหลังหลังบ้านเลย
แล้วก็ ลาเป็ดเนาะ
จ้ะ
เปิดแล้วไม่อยากเปิดโชว์
เจ๊มีอะไรนะเจ๊มีขาหมู
นี่ปลาปลานึ่งนะครับ
ปลานึ่งนะคะ
อันนี้ชุดเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบค่ะ
ปลานึ่งวันนี้ปลานึ่งชุดนี้ร้อยแปดสิบบาทนะครับ
มาขาหมูทางนี้ลูก นี่ขาหมู อันนี้ชุดละสี่สิบบาท
นี่ขาหมูครับชุดละสี่สิบบาทครับ
ครับ อร่อยนะ
นี่ครับใช้เตาถ่านเลยนะครับ
นะเตาถ่าน
เตาถ่านทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแม่ครัวกัน
ผักหวานอันนี้น้ำพริก
อันนี้แกงอันนี้แกงอะไรครับ
แกงผักหวานค่ะ
แกงผักหวานเนาะ
แกงผักหวาน อันนี้แกงผักหวาน
เดี๋ยวเรามาดูแกงผักหวานกันครับ
ค่ะ อันนี้แกงผักหวาน
อืม
นี่ผักหวาน
ร้อยดับไฟ
ครับ
ดีด้วย
กับข้าวทำไวมากครับ มืออาชีพ
แกงผักหวาน แกงผักหวาน
นี่ครับแกงผักหวานนะครับ ร้านก็จะประมาณนี้นะครับ ง่าย
ของน้องแกเอา
กินง่ายๆกันเอง
ๆง่ายๆกันเองครับ
น้องจะมีขาหมูด้วย
อย่างสี่สิบบาทยกเว้นปลานึ่ง
ทุกอย่างสี่สิบบาทนะครับ ยกเว้นปลานึ่งตัวละร้อยแปดสิบ
ปลานึ่งปลาแวะถั่วปลาแป๊ะปลาแกงส้ม
ปลาดุก ปลาดุกสะเดาน้ำปลาหวาน
นี่ปลาดุก สะเดาน้ำปลาหวานนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
หมูสมุนไพรค่ะนี่อันที่จัดใส่จานแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
นี่หมูสมุนไพรนะครับ
นี่สมุนไพรมันอยู่ถาดตรง นี่สมุนไพรที่จัดแล้ว นู่นสมุนไพร
นี่คือที่จัดจานแล้วนะครับ หมูสมุนไพร
นู่นสมุนไพรอันนี้
นี่เป็นเครื่องสมุนไพรนะครับ ที่ใส่กับหมูสมุนไพร นี่ครับที่พี่ๆเขาสั่งนะครับ น่าจะเป็น น้ำพริกปู แล้วก็ผักหวาน อันนี้น่าจะเป็นปลาดุกสะเดาครับ นี่ครับร้านง่ายๆนะครับ ทุกอย่าง สี่สิบบาทหมดนะครับ ที่เราสั่งไปก็มีข้าวเปล่านะครับ จานละสิบบาท แล้วก็ ผักหวานนะครับ สี่สิบบาท ไข่เจียวคาราบาว สี่สิบ ขาหมูก็ สี่สิบ นะครับ อันนี้ชุดผักฟรี ลาบเป็ด สี่สิบบาทนะครับ ร้านกันเองครับ ง่ายๆ ร้านแวะถัวะอยู่ที่อ่างห้วยยางนะครับ อาหารเมนูอาหารเยอะแยะมากมายนะครับ มาเลือกได้เลยครับ ไข่เจียวนี่มี ผักสมุนไพรเยอะเลยนะครับ นี่พวกเครื่อง น่าจะเป็นใบโหระพาใบกะเพราอะไรครับ กลิ่นสมุนไพร โอเคเลยครับ ไข่เจียวอร่อยครับ